หลังจากแกะแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แกะแบบเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นพื้นนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ รดน้ำเสร็จแล้วเวลาแห้งก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ นี่ค่ะ มีตะปูที่รอยตะปูก็ใช้ปูนมาแปะ มาซ่อมนะคะ ไม่ให้เป็นรู นี่ค่ะ ก็จะเป็นรู นี่ค่ะ ไม่มีฟองอากาศเลยนะคะ ตอนที่ถ่ายรถปูนมาส่งนี้ไม่ได้รีวิว เพราะว่าต้องรีบ งานนี้ใช้คนงานมา3คนค่ะมาช่วย เพราะว่าปูนผสมแล้วมันจำกัดเวลา คือ2ชั่วโมงนี้ภายในเสร็จ ต้องให้เสร็จ ก็เลยต้องให้คนมาช่วย ให้คนแรงงานมาช่วย3คนค่ะ พอดีไม่ได้ถ่าย ไม่ได้รีวิวไว้ เพราะว่าต้องรีบช่วยเขาด้วย ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ สวยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยเรียบ เนี่ยค่ะ ให้ดู ประมาณนี้ ออกมาพอใจมาก ฝั่งนี้เป็นฝั่งห้องน้ำค่ะ ฝั่งห้องน้ำ ฝั่งห้องน้ำ ไม่มีฟองอากาศเลย สแตง240 3 คิว ความสูงของพื้นประมาณ7 เซนครึ่ง วัดระดับเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะคะ สร้างบ้านด้วยสองเราค่ะ By ไกด์ปิ๊กกี้ ยินดีรับคำติชมนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ต่อไปก็จะเป็นงานขึ้นโครงหลังคากับหลังคาข้างบนแผ่นเพจข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ เอานั่งร้านมาไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ